เป็นไงบ้างครับ
ครับสบายดีครับงานนี้เหรอไม่ค่อยได้ทำอะไรวันนี้มากินอย่างเดียว
<laughs> มามั่ว
<laughs> มามั่วว่านงานมามั่วว่านงานเห็นว่า
มั่วของกิน
งานจัดไอคอนสยามกูก็นึกว่าเอ้ยหลักของกินต้องดีแน่นอนเลยก็มาเลยรีบมาแต่เช้าเลย9:30ไอ้เหี้ย
<laughs>
กว่าจะได้กินเที่ยงกว่า
เอาดีๆเป็นการเป็นงาน
เอาดีๆ ก็คือ
เห็นพี่วัดบอกว่าแบบเห็นการเติบโตขึ้นไหมหรือว่า
ของวงการบอร์ดเกมใช่ไหมก็คือโตขึ้นการงานประกวดเยอะขึ้นวันนั้นเราเจอกันแม่นงานประกวดยังมีปีครั้งสองครั้งแต่ปีเนี้ยปีเดียวอ่ะโอ้โห
อืม
จัดกัน 7-8 งานอ่ะไม่รู้จะไปไหนเอ้ยงานไหนอ่ะ
อืม มันไม่ทันเลยอ่ะ
ใช่คือมันยุ่งมากแล้วก็แต่ว่ามันข้อดีคือมันมีรางวัลมันก็จูงใจคนทำให้คนอยากมาประกวดเยอะขึ้นก็มีดีไซเนอร์เยอะขึ้นก็มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าอะไรเงี้ยครับก็ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเนี่ยคนให้ตังค์เนี่ยก็สำคัญเขาก็เลยเห็นไงว่าเฮ้ยมันคึกคักนี่หว่าให้ตังค์สักหน่อย
อ่า เอ้ย
ไอคนทำงานก็ happy
ตายแล้ว ตอนที่ผมเคยไปสัมภาษณ์พี่วัดมาเนี่ยพอเหมือนกำลังจะ on tape เลยประมาณวันสองวันนี่แหละพี่วัดโพสต์เลยอยากลาออกแล้ว
ครับ
<laughs> มันเกิดอะไรล่ะ
นายก คือเอาจริงๆนะแค่ใส่สูทเนี่ยแล้วก็ไม่ใช่ธรรมชาติของเราแล้ว
อ่าใช่
เราก็สบายๆชิลๆแล้วเวลาเราต้องคุยงานจริงจังคุยในบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆถ้าเป็นเราที่ไม่ใช่นายกสมาคมเราจะไม่คุยแบบนี้จะต้องบอกว่าในนามของนายกสมาคมเนี่ยเราไม่ได้ทำงานเพื่อตัวเราเองเราทำงานเพื่อวงการมันกลายเป็นว่าเราต้องพยายาม ดูแลคนอื่นไอ้เชี่ยเข้าใจความรู้สึกตรงนี้แล้วดูแลประชาชนเนี่ยมันเป็นยังไงกูเข้าใจแล้วครับว่าดูแลประชาชนมันเป็นยังไง
อ่า เป็นคนของมวลชน
ใช่กูเลยบอกไม่อยากดูแลไม่อยากออก <laughs> มาแต่ว่าก็พยายามทำทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดครับก็คือเวลาจบไปงานงานหนึ่งก็รู้สึกว่าโอเค happy เรียบร้อยดีเดี๋ยวค่อยว่าไปเครียดงานต่อไป
อืมเอางี้เดี๋ยวสมัยหน้า
ครับ ไม่ลงแล้ว
เอาโถ่เอ้ย
<laughs> พอแล้วไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อน
ดูก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าสนุกอยู่ไหม
เพราะว่า ก็ยังสนุกครับถือว่าสนุกดี
อืม
แต่มันจะเครียดอ่ะเวลาต้องพูดชื่อสนับสนุนนะแล้วพูดผิดอ่ะ
เออองค์กรนั้นองค์กรนี้ตัวย่อมั่งชื่อยาวมั่งอะไรมั่ง
ชื่อมั่งตัวยาวมั่งแล้ววิธีเปิดอ่ะงานเนี้ยพิธีเปิดนะ
อืม
กูเคยพูดแล้วกูขึ้นไปพูดลื่นเลย
เออ นี
ไอ้เหี้ยแต่พอต้องพูดชื่อสนับสนุนเอาแล้ว
่ <laughs>
ผู้สนับสนุนชื่ออะไรวะ ไอ้เหี้ยกูวิ่งไป5 วินาที10 วินาทีกูมองลงไปข้างล่างมีใครช่วยกูได้บ้างไหมพังงาบพังงาบขึ้นมาอ๋อโอเคโอเคเกือบไม่รอด
เฮ้ย รอดไปอีกงานหนึ่ง
แม่งเครียดสุดก็ตรงเนี้ยผู้ชื่อผู้สนับสนุนนี่แหละ อ้าวเลยไม่รู้จะถามพี่อะไรเลย แม้แต่เกมบอร์ดเกมดีๆที่ได้มาจากงานประกวดออกแบบบอร์ดเกมมาเยอะ
อืม
แต่ว่ามันก็มีทั้งแบบที่สามารถเอาไปเล่นจริงได้และแบบที่รู้สึกว่ามันก็เป็นแค่คอนเซปต์ที่เอาไว้ประกวดเฉยๆใช่
อืม พัฒนาต่อ ต่อไป
บางเกมที่รู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้แม่งไปต่อได้บางทีมันไม่ชนะหรอกแต่ว่ามันดูแล้วมันไปต่อก็ได้ก็บอกเฮ้ยอันนี้ไปต่อได้อย่าหยุดทำปรับปรุงนิดหน่อย
อืม
ลดความเป็น ความเป็นไทยลงมานิดนึงก็ได้
อ่า
ไม่ต้องใส่ความเป็นไทยเต็มที่ขนาดนี้มันเกมอาจจะ smooth ขึ้นบางทีมันติดกรอบไงติดกรอบความเป็นไทยมันต้องไทยมันต้องนี่มันก็เลยทำให้เกมเนี่ยแทนที่มันจะสนุกราบรื่นมันก็ติดตรงนี้นิดนึง
อืม อืม อืม
ถ้าลดลงไปนิดนึงได้มันก็ยังไทยอยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะได้ go global
ใช่ใช่
ถามแบบซีเรียส
ซีเรียสนะ
หลังจากที่พี่วัดได้มาเป็นนายกแล้วก็มันก็มีการสนับสนุนเราก็ได้เห็นทางภาครัฐอะไรเงี้ยเรื่อง
ครับ
Soft Power
อืม
แต่พอพี่วัดมาเป็นมาร่วมอนุกรรมการเนี่ย
ครับ
นะนายกก็ไปหนึ่งคน
ตั้งแต่กูมาเป็นอนุกรรมการ Soft Power นะ นายกอยู่ไม่ยืนสักคน ไอ้ที่เปลี่ยนไป3นายกแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่กูเข้ามาเนี่ย อายุ <laughs> รุ่นก่อนๆก็ไม่เห็นเปลี่ยนนายกบ่อยขนาดนี้เลยแม่ง
อาจจะเป็นที่
อาจจะเป็นที่กูก็ได้ คือต้องอันนี้ต้องขยายความให้คนดูก่อนว่าการเป็นอนุกรรมการ
อ่า
Soft Power เนี่ยมันมาจากการแต่งตั้งโดยตรงจากนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหมายความว่าเมื่อไรก็ตามที่เปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
อ่า เท่ากับว่า
ยุบสภาเท่ากับว่าเราหมดวาระทันที
สิ้นสภาพไปเหมือนกัน
สิ้นสภาพเหมือนนักศึกษาสิ้นสภาพการเรียน
อ่า
ถ้าสมมติอยากจะให้ครับกลับเข้ามาทำใหม่ก็ต้องมีการแต่งตั้งเข้ามาใหม่
แต่งตั้งใหม่แต่งตั้งใหม่
ใช่ซึ่งตอนนี้กูถูกแต่งตั้งใหม่มา
เอาอีก
2-3 รอบแล้ว
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก
แต่เดี๋ยวยังไม่รู้ว่ารุ่นใหม่นี้จะได้เข้าไปทำหรือเปล่า
ความเนี่ยมันไม่มีเสถียรภาพทางการเมือง ส่งผลไหมต่อการวางแผนนโยบายการขับเคลื่อน
จริงๆก็ส่งผลนะเพราะว่าบางโครงการอ่ะมันต้องได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากทางในเชิงของการที่เป็นอนุกรรมการ
อืม
เป็นคนเสนอเรื่องเข้าไป
อ่า
สมมติโครงการไหนที่มันเป็นเรื่องของอนุกรรมการเสนอเรื่องเนี่ยอันนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าหมดอำนาจยกเว้นว่าโครงการนั้นๆมันเสนอผ่านตำแหน่งเช่นนายกสมาคมบอร์ดเกม
อืม อืม
นายกสมาคมซอฟต์แวร์เกมไทยอย่างเงี้ยมันก็ยังถือว่าโอเคอยู่ได้อยู่แต่ที่ปัญหาอีกเรื่องนึงก็คือปกติมันจะมีการประชุมต่อเนื่องเว้ยในอนุกรรมการเองเนี่ยมันจะประชุมต่อเนื่องอยู่แล้วแต่พอปุ๊บ
อืม
มึงหมดวาระการเป็นอนุกรรมการแล้วอ่ะ มึงก็ไม่ต้องประชุมเพราะฉะนั้นเรื่องที่มันเคยจะ
อ่า
go on ต่อบางครั้งมันต้อง pause ไว้ก่อนแปลว่าบางเรื่องมันจะไปต่อไม่ได้ต้องหยุดรอ
อืม นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่ง
เป็นปัญหาหนึ่ง
ก็มีบางเรื่องที่ก็ยังทำต่อไปได้
แต่ก็เริ่มชินแล้วเพราะเป็นไปแล้ว 2-3 ครั้ง
อาจจะเป็นที่เรา
<laughs> ที่เรา
พูดภาพรวมกับงานนิดนึงเรื่อง
อืม
ครับ
เกมไทยอย่างไทยเนี่ยในมุมมองของพี่วัดเป็นยังไงครับเกมไทย
เกมไทยอย่างไทยเนี่ยมันเป็นมุมมองจากเอางี้ละกันเนาะมันมี2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือ เราต้องตั้งโจทย์มาเพื่อขายสปอนเซอร์ได้ซึ่งสปอนเซอร์ในที่นี้ก็คือคนให้เงินเรานี่พูดตรงๆเราก็ต้องพยายามทำยังไงวะให้ลิงก์กับให้เขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์แล้วก็เขาให้เงินมาซึ่งนั่นก็คือกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีความเป็นไทยไทยไทย
อืม
วัฒนธรรมไทย มรดกไทยมรดกโลกเข้าไปในเกมบางเกมมันอาจจะ work แต่บางเกมอาจจะไม่ work
อืม
หรือถ้าสมมุติว่าเราจะเอาสิ่งนี้ไปส่งมอบให้คนต่างชาติเห็นว่าเกมไทย มัน Soft Power ไทยมันเป็นยังไงอ่ะบางพี่ว่าบางเกมอาจจะอย่างที่พูดไปอ่ะว่าไทยน้อยลงกว่านี้สนุกกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มันติดกรอบความเป็นไทยอะไรบางอย่างถ้าเราทลายกรอบนี้ได้
ใช่ความไทย
อ่า
ในโจทย์เนี่ยมันจะมาตั้งแต่ในโจทย์
อืม
พี่รู้สึกนะโจทย์เนี่ยมันก็ดีตรงที่เราจะได้
ว่า
scope งานที่มันใกล้เคียงกันแต่อีกงานอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันก็ปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์พอสมควรเราจะทำยังไงให้โจทย์ที่เราได้รับมาแล้วสร้างสรรค์ด้วยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่
อ่าฮะ
เกมที่ชนะส่วนใหญ่จะได้ประเด็นนี้ก็คือ ตามโจทย์และยังสร้างสรรค์อยู่ซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณนะครับทาง
ร้านไหน
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับผมที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีแล้วเราก็พยายามทำให้ทุกคนเนี่ยทำตามโจทย์อย่างสร้างสรรค์ครับผม <laughs> แบบแถบ เฮ้ยเดี๋ยวจะมี NIA ก็คือทางNIA ย่อมจากอะไร
search เลยทีนี้
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์กรมหาชนเนี่ยเขาก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าบอร์ดเกมมันเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อ่า อืม
เพราะว่าเขาส่งเสริมนวัตกรรมใช่ไหมตอนนี้เขาก็มองว่าบอร์ดเกมน่าจะเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่น่าส่งเสริม จากงานนี้นะ
อ่านี่จุดเริ่มต้นจากงานนี้เลย
จากงานนี้นะ ใช่เพราะคิดว่ามันเห็นภาพแล้วไงบันทึกภาพไปแล้วอ่ะมีการลง MOU แล้วอ่ะ
อ่าเรียบร้อยในอนาคตเป็น partner กันต่อไป
โดนแน่โดนแน่ แต่ได้เกมดีๆมาครับ อันนี้เราพูดถึง พี่พูดถึงไปเผื่อไปทางตัวดิจิตอลซอฟต์แวร์เกมด้วยนะ
ซอฟต์แวร์เกม
เด็กอายุ 11 12 ออกแบบเกมแล้ว
ตอนนั้นพี่ทำอะไรอยู่
โอ้ยยัง
เล่นโอลิมปิกวิชาการ
ยัง
อะไรนะ
ม้วนปลายกระเจียวเล่นอยู่เลย
อุตส่าห์จะไปทำดีๆให้แล้ว
โอ้โห11 12อ่ะแล้วแบบแบ่งทีมกันจริงจังเอ้ยนี่ทับนี่ทีม dev นี่ทีมโอ้โหได้ดูไหมตอนน้องเขา present น่ะ โคตรเจ๋งเรารู้สึกเลยว่า
นี่แหละ
เด็กเดี๋ยวนี้แม่งไปไกลว่ะเราแม่ถ้าเรายังหยุดพัฒนายังไม่ตามโลกนะเราไม่ทางสู้เด็กได้แน่นอน
ส่วนใหญ่ความเป็นไทยที่แบบทุกคนทั่วไปนึกถึงก็อาจจะมีแบบโขนมีอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆมันมีความเป็นไทยที่มันเรียลกว่านั้น
ความเป็นไทยโขน
อีกอย่างความกวนตีนที่พี่วัดเคยบอกความตลกความอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเอามาทำเป็นเกมได้
ความกวนตีน ครับ ใช่
ยังไงบ้าง
ถ้าในเชิงที่เราต้องทำงานร่วมกับภาครัฐอะพี่ว่ายากประเด็นนี้ แต่ถ้าในเชิงพี่เองอะ ถ้ากูเป็นคนตัดสินอะกูจะแบบ เอากูอันเนี้ยถ้าเจออย่างเงี้ยกูเอา
อืม
ถึงไม่ชนะกูก็สานต่อกูก็ ไปคุยต่อได้ว่าเอ้ยอันเนี้ยพี่ชอบเพราะว่า ในเกมของพี่แต่ละเกมที่พี่ผลิตขึ้นมาแล้วเพื่อไปขายเนี่ยพี่ก็มองความ Soft Power ในมุมนี้ตลอด
อืม
พี่ยึดถือแล้วว่าถ้าสมมติเกมที่พี่ทำมันจะต้องเป็นเกมสไตล์ที่กวนตีนเฮฮาหรือได้บริบทของความเป็นไทยในรูปแบบที่ไม่ใช่เชิงวัฒนธรรมล้วนๆแต่เป็นเชิงแบบ
อืม
บรรยากาศกิมมิคอารมณ์ความรู้สึก emotional หรือแม้กระทั่ง การละเล่นอะไรเงี้ยที่มันสามารถเชื่อมต่อได้กับคนทั่วโลก
เหมือนความเป็นไทยมันก็มีทั้งที่แบบเป็นนามธรรมและเป็นรูปธรรมนะ
ใช่ ไม่ได้บอกว่ารูปธรรมไม่ดีแต่รูปธรรมให้คนอื่นทำ
ด้วย อืม อ่า
ใครทำได้ดีกว่ามันก็ทำอันนั้นไปแต่ผมชอบแบบนี้
เออ